สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมพ่อแม่ชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Roblox ในมาตราภาพสวยกันอีกแล้วนะคะโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ Roblox แบบภาพสวยกันนะ อันนี้อยู่ใน map แรกอะใน map นี้ชื่อว่าเนี่ย
Toyokawa Inari Shrine.
ศาลเจ้าโทโยคาวะ อินาริ ตู้โช
นั่นแหละครับ map ชื่อนั้นแหละผมอ่านไม่ออกแล้ว มาฮะ โอเค โอ้ยเกิดบนเสา โอ้โห ดูภาพดิครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ภาพเหรอเนี่ยฮะโอ้โหภาพอย่างสวย
มันยอดมาก
ก็มีตะเกียง โอ้โห ภาพสวยมาก โอ้โห ดูการปั้นโมเดลดิฮะ โอ้ my god ภาพสวยจริงๆฮะ โอ้ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือน้ำอ่ะ ไว้กินน้ำอ่ะ สวยฮะ สวยมากเลย และคืออันนี้แมป อันนี้ก็คือ โอ้โห อ๋อ นั่งได้ด้วยฮะ สวยจริงๆ อันนี้มีตะเกียงด้วยนะ นี่ศาลเจ้าวะ โอ้ ใช่ใช่ใช่ ศาลเจ้า สวยครับ สวยมาก โอ้โห ดูแสงดิฮะ แสงสี โอ้โห นี่ก็ว่าแมปคนนี้ค่อนข้างที่ คนเล่นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แมปนี้ ได้ลองไปว่ายไปอยู่แบบนั้นกัน โอ้ถือกดว่ายน้ำเล่นด้วย สวยมากฮะ ถึงแล้ว โอเค พระอาทิตย์ โอ้ สวยมาก งั้นเราไปดูแมปกัน วิวแมปที่2กันได้เลยนะครับ มาฮะ มาในแมปที่2 ภาพนี้โอ้โห สวยพอๆกันเลยอ่ะ ภาพนี้น่าจะเป็นชื่อเกมว่าหมอกนะฮะ น่าจะจำไม่ผิดนะ ชื่อว่าหมอก โอ้ my god ภาพอย่างสวยให้ดู ผมนี่คือปรับสุดแล้วนะฮะ มั่งนะ ปรับภาพสุดมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ มุมมองน่าจะสุดนะฮะ ดูภาพดิครับ ภาพสวยมาก เดี๋ยวลองเตือนตามบันไดดู โอ้โห ภาพนี้สวยจริงฮะ สวยสุดๆ โอ้ริมน้ำ อือฮะ โอ้รูปปั้น มันรูปปั้นอย่างสวย แบบนี้สำหรับแบบคนเดินเล่นนะฮะ ไว้เดินเล่นชิวๆ โอ้โห ภาพ สวยจริง สวยมากเลย โอ้ my god อ๋อมีขั้นหนึ่ง อ๋อฮะ สวยมากนะฮะ ดูภาพบรรยากาศ นี่อะไรอ่ะ นินจาเหรอ โอเคฮะอ่านไม่ออก <laughs> รับบรรยากาศ นี่คืออะไรอ่ะ นี่โนเนตปะ น่าจะโนเนตนะฮะ โอ้ยสวยจริง สวยจริง สวยมาก ปีนี้ต้อง แคปทำเป็นปก <laughs> มาฮะ นั่นไปดูแมปกันที่3กันได้เลย อ๋อโอเค มาแล้ว วันนี้ก็มาในแมปที่3กันอีกแล้ว อันนี้ก็คือแมปสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่แมปนี้ชื่อว่าริมน้ำ ริมป่า ไม่รู้ครับ <laughs> ริมน้ำ ป่าริมน้ำ อ๋อ ใช่ใช่ป่า <laughs> ที่ป่าว่าป่าริมน้ำนะฮะ โอ้ ภาพ รูบอกว่าโคตรสุดเลยฮะ สภาพดีครับ บรรยากาศ สวยมาก โอ้ my god สวยสุดๆอะฮะ สวยไปสุดๆๆๆๆๆๆไปเลย <laughs> นี่คืออะไรอะมุม มิวสิกเหรอ น่าจะมิวสิกนะฮะ อ๋อ อันนี้น่าจะสุดแมปนะฮะ น่าจะมีทางไปต่อนะ อ๋อ นี่ทางไปต่อ โอเค อือฮึ ภาพสุดยอดมากฮะ นี่น่าจะขยายได้ไหม ขยายไม่ได้นะแค่นี้ ตัวดีตัวเรืองแสงนะฮะ อือหือ สุดยอด โอ้ย มีทางไปต่อฮะ โอเค ไปต่อ ไปทางนี้ ไปทางนี้ต่อ เฮ้ย ข้างหน้ามันจะมีบ้านนะ ใช่บ้านไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ เต็นท์ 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 มันจะมีเต็นท์ โอ้โห สุดยอด โอ้ สุดยอดมาก โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก อือฮะ นี่น่าเป็นสุดแมปนะฮะ สุดแมป เดี๋ยวไปต่อ อันนี้น่าจะวนกลับมาที่เดิมแล้วมั้งฮะ อือฮะ โอเค ใช่ วนกลับมาที่เดิม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ขอสัก10ไลค์ก็พอแล้ว ไปเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย